ครับ
ค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไรสำหรับการมีบุตรคนที่3และก็เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน
ก็จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากนะที่ได้ผู้ชายเพราะว่าก็เลี้ยงง่ายไม่แบบแต่ถ้าถามก็อยากได้ผู้หญิงแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเขาก็ต้องอยากได้ผู้ชายใช่ไหม
อืม อืม
ก็แต่ตอนท้องเนี่ยพี่โก้เหนื่อยมากเพราะว่าเราอายุค่อนข้างจะมากแล้ว
เออแล้วท้องตอน
มันจะไม่เหมือนตอนท้องเด็ก
อายุเราแบบว่าขึ้นเลขสี่อย่างเงี้ย
ๆเออ
มันต่างกับตอนที่เราท้องสาวๆมาตอนนั้นเธอท้องอายุครั้งแรกอายุอะไร
โอ้ 27 28 28 28
โอ้โหประสบการณ์ท้องแล้วมันต่างกันเยอะไหม
โอ้28กับ40นี่ต่างกันเยอะมากพี่โก้
โอ้
คืออย่าง ท้องเนี้ยเราตอนแรกเราตั้งใจว่าพี่ชายเขาอะมัน3.9 โล
อืม
อีกคนหนึ่ง3.8 โล
อืม
คือเด็กมาตัวใหญ่มากทั้งสองคน
อืม
แต่คนแรกๆเนี่ยเรากินไม่ค่อยได้นะกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วก
อืม
คนเนี้ยกินได้เยอะมาก
อืมต้องตัวใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
คิดว่าต้อง4 โลอัพ
โอ้โห
แต่ว่า พอน้องเนี่ย มีน้ำหนักตัวได้ประมาณ 1,900
อ่าฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยเกิดอาการท้องแข็ง
1,900ก็เกือบ2 โล
เกือบ2 โล
ที่ตอนแรกเธอจะมางานวันเกิดฉันแล้วมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ที่วันที่ท้องแข็งหนักๆก็คือวันที่เราไปกินข้าวกันจำได้ไหมเราจับฉลาก
ประมาณ27ยี่ประมาณคริสต์มาสคริสต์มาสอีฟ
ก่อนวันเกิดเธอแล้วเธอพวกเธอก็ทาฉันหัวเราะจนฉันปวดท้อง
อืม อ๋อ
กลับไปนอนไม่ได้วันนั้นน่ะก็เลยไปหาหมอหมอก็ให้กินยา
เออ
ให้กินยาไม่ให้คลอด
อืม
แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยก็นัดหนังสือแพรวสุดสัปดาห์มาถ่ายที่บ้าน
อืม อืม
นางก็มาถึงตั้งกองเรียบร้อยแล้วเข้าฉุกเฉินไปจ้า
ก็ถ่ายไม่ได้อีก
ถ่ายไม่ได้เข้าฉุกเฉินไปก็ต้องขอโทษ
โอ้โห
หนังสือแพรวสุดด้วยนะคะ
ไม่ไม่มันสัญญาณไม่ดีเดี๋ยวมันมาใหม่
อ๋อ อ่ะ
สัญญาณบ้านเธอของฉันยังอยู่จ้ะของฉันยังโอเคอยู่
อ่ะ ก็ต้องขอโทษหนังสือแพรวสุดด้วยนะคะเพราะว่าเข้าเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าฉุกเฉินไปช่วงหนึ่งนะคะนี่มันจะมาไหมเนี่ยหรือมันจะไม่มา
อืม เดี๋ยวมันมามันเป็นอย่างนี้แหละของเธอระบบสัญญาณไม่ดี
ฮะ เออเธอใช้
เดี๋ยวนะเธอไปหยิบหมอนเธอหยิบหมอนไม่ใช่นะสิสักหลายๆใบบังไว้ตรงตักเนี่ย มันจะได้ไม่เมื่อยอ่ะ อืมเพราะฉันยกแบบว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกล้ามขึ้นแล้วอ่ะเออ
โชคดีนะเนี่ย ที่ฉันมีเธอเป็นเพื่อนฉันไม่ได้มีเธอเป็นผัวงั้นแล้วก็
อืม
ใช้กินทั้งวัน
โชคดีที่ฮากินเป็นผัวเนาะใช้เพลินเลยอ่ะคุยได้ละ
เออ เสร็จปุ๊บก็ไป
อืมมาละ
เข้า
แพลวก็ไม่ได้ถ่ายสรุป
ICU ก็ต้องขอโทษแพลวสุดด้วยที่ไม่ได้ถ่ายนะคะวันนั้นแต่เขาก็กลับมาถ่ายอีกหลังจากออกจาก
อืม
ICU อ่ะก็เดี๋ยวขอแถลงข่าวแป๊บนึงนะคะสามี
อืม
ก็
สามีดูสินันนี่นันนี่ของเรา นันนี่ดีมากเลยอะพี่หนุกแกสบายมากสามีเลี้ยงลูกเราจะได้ไปเที่ยวสบายเอ้ยไม่ใช่เราจะได้ไปทำ
เลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงคนเดียวนะเลี้ยงทั้ง3 คน
ใช่
ก็
เออ
เข้า ICU ไปหลังจากเข้า ICU เราก็ได้กินยานะคะเป็นยาที่แบบว่าไม่ให้คลอดก่อนกำหนดก็คือลดอาการเกร็งของหน้าท้อง
นี่เกิดจากการที่แกไปขำมื้อนั้นมื้อเดียวเหรอ
ใช่
ที่แบบหัวเราะคุยเรากันคุยกันแล้วหัวเราะหัวเราะ
ไม่หรอกจริงๆอ่ะจริงๆมันมีอาการท้องแข็งมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่วันนั้นน่ะเป็นวันที่แปะเป็นหนักมาก
อ๋อ เออ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอด
อืม
ไม่ได้ลุกไปไหนเลยกินข้าวก็กินบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ทรมานที่สุดมันไม่ใช่แค่การนอนบนเตียงนอนบนเตียงนี่ว่าแย่แล้วนะคือเข้าใจปะเหมือนร่างกายเราไม่รู้สึกว่าเราป่วยแต่เราต้องนอนเฉยๆอะ
อืม อืม อืม
แย่แล้วแต่ที่แย่ที่สุดคือการกินยาไม่ให้คลอดอะ
อืมปวดท้องไหมเจ็บไหม
เพราะ ไม่ปวดแต่ยาเนี้ยมันเป็นยาเกี่ยวกับความดันเอฟเฟกต์ในการกินเนี่ยมันเยอะมากต้องกินอย่างนั้นอ่ะ1
อืม
เดือน
อืม
มันก็จะเริ่มมีอาการของไมเกรน
อืม
ไมเกรนพอเป็นเยอะๆอ่ะมันจะเป็นขั้นกว่าของไมเกรนก็คือเป็นไมเฟนคือเป็นเพื่อนกับกูไปแล้ว
อืม
เป็นไมเกรนทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เวลาหลับ
อ๋อ ทรมาน
ใช่เวลาหลับลึกๆเนี่ยไปละแก
แก
ลูกกินนมแม่
แกยังเล่าไม่จบเลยนะอ๋อต้องให้นมทุกๆกี่ชั่วโมง
พอเวลาหลับลึกๆมันเหมือนหัวใจเราจะแบบหยุดเต้นอะ
อ๋อ
เหมือนเรา <gasps> เหมือนเรา ไม่ได้หายใจอะ
อื
แล้วช่วงที่กินยาใหม่ๆอะ
ม
มันใจมันจะเต้นแล้วมันจะเหมือนหอบอะ เหมือนหายใจไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ทรมานมากแต่คุณหมอเนี่ยก็ให้กินจน
อืม อืม
พ้นช่วงของการที่เด็กไม่เด็กเข้าตู้อบเขาวัดจากน้ำหนักเด็กเลยเขาจะ
ท้องแข็ง
ดูที่น้ำหนักเด็กถ้าแบบ
อืม
พ้นจากการคลอดออกมาแล้วไม่ต้องอยู่ในตู้อบ1 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ หยุดให้หยุดกินละ
สรุปลูกคลอดมากี่โล
พอหยุดกินปุ๊บ ลูกก็2 โลกว่าไม่เท่าพี่อ่ะ
กว่าของหล่อนเท่าไหร่
ก็2 โลไม่ออกหวยหรอกแก
2 โล 9ได้ไหม
2 โลประมาณนิดๆอ่ะ
ก็3 โลอ่ะ
ไม่ถึง
2 โลครึ่ง
อืม
อืมก็3 โลก็100อ่ะ
อืม
<laughs> นะ
ก็เสียดายเพราะว่าตอนแรกเรากะว่าน่าจะออกมาสัก4
อืม
โล
พอแล้วอุ้ยเด็กก็ประมาณ2-3 โลก็โอเคแล้วแล้ว
เลยกลายเป็นแบบเด็กแคะไปเลยอ่ะ
เออเนาะก็เรียบร้อยออกมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้สุขภาพดีขึ้นหรือยัง
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า ข้างในแผลมันเยอะค่ะมันเป็นท้องที่สามละ
แต่เขาบอกว่าผ่าอย่างนี้มันต้องเดินบ่อยๆใช่ไหม ใช่ไหมผ่าแผลต้องเดินผ่าตัดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาก็ให้เดินได้พอควรอย่าไปเดินเยอะมากเพราะว่า
อ๋อ
มันท้องสามแล้วไง มันไม่ใช่ท้องแรกๆอย่างท้องแรกๆสบาย
อืมอืม อ
ท้องสามเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นพังผืดเยอะทีนี้
ืม
ถ้าผ่าไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปโดนกระเพาะปัสสาวะได้ไปโดนอะไรอย่างอื่นได้ซึ่งมันมีกรณีนี้เขาก็ต้องแจ้งไว้
อืม อืม
ต้องแจ้งไว้
แล้วประสบการณ์ลูกสามนะการเลี้ยงลูกง่ายไหม กับเทียบแบบว่าลูกสองคนออกมา
เฮ้ยจริงๆเราจะบอกว่า คุณพ่อเนี่ยมีส่วนมากเลยนะเวลาที่แบบช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบผู้หญิงก็จะรู้สึกสบายขึ้นเนาะ อืม
อืม
<laughs> สบายอ่ะท้องเนี่ย
คือคนนี้ <laughs> คือคนนี้สบายนะเออเออเออเลิศตรงนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
นางเลี้ยงไหว
ขอให้ อัลเลาะห์คุ้มครองทุกท่านนะคะ ดีใจด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะสามีพรแล้ว
อัลฮัม เธอต้องให้นมทุกๆกี่ชั่วโมงอ่ะ
ทุก2 ชั่วโมงค่ะ
ทุก2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวโก้จะให้ดูนมโก้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ให้นุกไปให้นมก่อน ตอนนี้เราก็จะนอนพักอยู่ที่บ้านพี่นุกนะครับ ก็ทักทายทุกคนด้วยขอตอบฝั่ง Facebook บ้างนะครับ รายการพี่โก้รายการใหม่ชื่ออะไร หนูจะดูย้อนหลังใช่ไหมชื่อรายการว่าขอเคลียร์เดือดนะครับ ครอบครัวน่ารักจังเลย นะครับ แล้วก็ มีแต่คนยินดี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  คิดถึงค่ะ น้องมิกกี้หมวยสู่อ้วนนะครับคุณฮากินน่ารักมาก นะครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อต้นปีที่แล้วคุณนุกก็แต่งงานนะครับ ต้นปีนี้คุณนุกก็คลอดลูก เรียกได้ว่าทันใช้จริงๆ มาฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่ง IG พี่นุกเนี่ยเยอะมากเลย ส่งกันมานะครับ ฉันก็ทำเหมือนเป็น IG ฉันเลยนะ ใครฮะ ใช่ ใครที่ตามนุกก็อย่าลืมไปตามโก้นะครับ กด IG โก้เลยแล้วก็ตามด้วย ชื่อ IG โคลี่ซีฮัมบ็อกนะครับ KORYSERUM กดกล้อง ถือจนเมื่อยแล้วว่า เชื่อไหมถ่ายมาจนแบบ มีกล้ามแบบ biceps triceps เลยนะครับ2 โลกว่าเท่าตู้อบอะรู้สึกว่าประมาณ2 โล 6ได้ไหม ถึง2ไม่ได้ตัวเล็กมากนะครับ ของนุกเขาก็โอเค เกือบ3 โลได้ คิดถึง2 โล 9หรอ ไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่แล้วก็ทักนะครับ หลายๆคนเลย แฟนคลับพี่นุกนะครับ ทักทายเข้ามา ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่นุกก็จะ กลับมารับงานตามปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เก็บตัวไปนาน จริงๆก็ไม่ได้เจอกับพี่นุกตั้งแต่วันคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่า เพราะนางก็ป่วยตลอด นะครับ เพราะว่าท้องแข็ง แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นปกติแล้ว คลอดเองหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่คลอดเองนะครับผ่าหลายๆคนถามฉันน่ะ หลายๆคนถามเหมือนแบบว่า โก้เป็นคนคลอดลูกเองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นักข่าวก็โทรมาถามเหมือนกันว่า ไม่ทราบว่าลูกกี่โลคะแล้วก็ตอบไปแล้วไม่ทราบว่า ปิดอู่เลยหรือเปล่าคะทางเราก็เลยบอกว่ารบกวนถามคุณนุกเองดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราคงตอบไม่ได้อ้าวแล้วนุกไม่ได้บอกหรอคะว่าปิดอู่หรือเปล่าอ๋อเขาบอกครับแต่คิดว่าประโยคว่าปิดหรือไม่ปิดหรือเปิดเนี่ยควรจะถามให้เขาตอบเองนะครับแต่นักข่าวหลายๆคนก็ให้การต้อนรับนะครับเพราะนุกก็ถือว่าเป็น นางเอกร้อยล้านยุคแรกแล้วก็เป็นศิลปินดาราที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ อ้าวยุคร้อยล้านแรกของนุกนะ สมัยก่อนหนังนะภาพยนตร์ต้อง100 ล้านนะเรื่องแรกนี่คือไอ้นี่เลยนะ โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเลยนะจ๊ะนุกสุทธิดา เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะแต่เราง่ายกว่านั้น <laughs> ไม่ต้องคิดเลยเพราะเราก็ไม่คิดอย่างงี้เนาะ นี่มีคนบอกพี่โก้เก่งจังคลอดเองค่ะใครคลอดเองล่ะ คุณฮากิมน่ารักมาก ค่ะน้องโก้น้องนก นะครับคิดถึงหลายๆคนก็เข้ามานะครับก็ทักทายแสดงความยินดีนะครับและคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการ บ้านเปิ้ลไม่ใช่บ้านสิ ลงรูปกันเนาะติดตามตลอดค่ะทั้งนุกทั้งโก้สมัยวัยรุ่นแล้ว20กว่าปีที่เป็นแฟนคลับขอบคุณครับเราก็อยู่ในวงการนี้ประมาณสักประมาณ 24-25 ปีแล้วนะครับ ก็ได้ไหมอะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันมา30ปีได้นะครับ ทักทายทุกคนด้วยแล้วกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องโกสลนองแล้วล่ะเพราะว่าอิ่มแล้วอิ่มไปหนึ่งอิ่มแล้วก็กินข้าวไปแล้วแล้วก็หลับไปแล้วหนึ่งรอบวันนี้ก็ถือโอกาส ส่งทักทายแล้วก็เป็น first greeting นะครับสำหรับคนที่แบบว่าเข้ามายินดีกับทุกคนด้วยเดี๋ยวปิดของพี่นุกก่อนละกันเนาะทักทายนะครับ Instagram พี่นุกนะ แล้วเจอกันนะครับเมื่อชาติต้องการบาย สิ้นสุดของพี่นุก โอ้ของพี่นุกคนดูเต็มเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไร กลับมาที่ Facebook เมื่อยมาก กลับบ้านแล้วเหรอ นี่ครับเราก็จะพาเที่ยวบ้านพี่นุกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือมุมบันไดที่ลูกชายพี่นุกกระโดดมาตอนเด็กนะครับ อันเนี้ยลูกชายพี่นุกกระโดดลงมาตอนเด็ก นะครับ อ้าวแต่แล้วลูกเขาอยู่ลูกเขาอยู่ คนไหนกระโดดลงมา
แล้วขา
ไปปาแปงใช่ไหม
ปลาแปง
ปาแปงกระโดดมาจากด้านไหนด้านนี้หรือด้านนี้ ฮะ แล้วเป็นไงบ้าง
ปลาแปงกระโดดเหรอ
ขาหักหรือแขนหัก ขาหักไม่เป็นไรได้ไงล่ะลูกวันหลังจะกระโดดลงมาอีกนะครับบันไดอ่ะ ดูสิครับทุกวันนี้เนี่ย เขาเลยจะต้องทำลูกกรงอย่างนี้เอาไว้รอบบันไดไม่มีใช่ไหม
มันไม่มีต้องนานอยู่แล้วขนาดตอนนี้มันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนนี้ผมกระโดดมามันก็มีอยู่แล้ว
แล้วนึกยังไงถึงกระโดดลงมา
ก็พี่โป้สั่ง
ปีโป้สั่งให้กระโดดลงมาเป็นน้องที่มีความเชื่อฟังดีมากเลยนะครับพี่ชายบอกว่าให้กระโดดลงมาจากบันไดชั้น2เขาก็กระโดดลงมาเลย
นะฮะ
เนาะอ่ะพอก่อนแล้วกันเนาะถึงเวลาที่จะต้องกลับ